สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องสัตว์เลี้ยงแสนรักกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ และในวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาพบกับอาหารหกอย่างนะครับ ที่เราสามารถหาได้ง่ายๆ เพื่อมาใช้ลดต้นทุนในการเลี้ยงไก่ไข่ของเรานะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับ ว่าอาหารทั้งหกอย่างนั้นมีอะไรกันบ้าง ไปรับชมกันได้เลยครับ อย่างแรกเลยที่ผมอยากจะนำเสนอก็คือต้นกล้วยสดนะครับ ต้นกล้วยสดเราสามารถสับให้ไก่กินได้เลยนะครับ หรือถ้าใครเลี้ยงห่านหรือว่าเลี้ยงสัตว์อื่นก็สามารถนำไปให้กินได้เหมือนกันนะครับ ต้นกล้วยนี่เป็น อาหารลดต้นทุนที่ยอดนิยมอย่างหนึ่งเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอย่างที่สองกันนะครับ อย่างที่สองก็คือ หญ้าเนเปียนะครับ หญ้าเนเปีย เราก็ ใช้ลดต้นทุนได้นะครับ ให้ได้แบบทั้งสดแล้วก็สับแล้วก็นำไปหมักก็ได้นะครับ สำหรับใครที่ไม่มีพื้นที่ปลูกเราสามารถเลี้ยงในกระถางได้นะครับ ก็สามารถเจริญงอกงามได้ ดีพอสมควรนะครับ อย่างที่สามก็คือผลไม้ตามฤดูกาลนะครับ อย่างเช่นตอนนี้ผมมีกล้วย ผมก็สามารถใช้กล้วยเป็นตัวเสริมได้นะครับ หรือว่าใครที่ปลูกต้นมันเบอร์รี่ไว้ หรือว่าลูกหม่อนนะครับ เราก็สามารถ นำมาทำเป็นอาหารเสริมให้กับไก่ได้นะครับ ไก่ก็ชอบมากนะครับ แต่พวกนี้ส่วนมากแล้วจะไม่ทันนกนะครับ นกจะมากินก่อน ก่อนที่เราจะได้เก็บไปให้ไก่ของเรากินนะครับ และอย่างที่สี่ก็คือพวกต้นกล้วยหมักนะครับ ก็คือพวกนี้เราสามารถใช้ลดต้นทุนโดยการหมักต้นกล้วย แล้วเราก็นำไปผสมกับหัวอาหารให้กับไก่ของเรานะครับ หรือเราจะนำไปให้ไก่กินแบบสดๆเลยก็ได้นะครับ ไก่ชอบมากๆเลยนะครับ โดยพวกนี้เราจะหมักไว้ทีละหลายๆ ถังเลยนะครับ เพื่อ จะได้ประหยัดเวลาในการทำครั้งเดียวนะครับ เดี๋ยวเราลองนำไปให้ไก่กินดูนะครับ และอันดับที่ห้า สิ่งนี้ไม่ค่อยที่จะน่าดูเท่าไหร่นะครับ ต้องขอโทษสำหรับผู้ที่ชมไปด้วยแล้วก็รับประทานอาหารไปด้วยนะครับ นั่นก็คือการเลี้ยงหนอนแมลงวันลายเพื่อ ใช้เป็นแหล่งอาหารโปรตีนสำหรับไก่ของเรานะครับ แล้วก็จะใช้เศษอาหารหรือว่าผักผลไม้อะไรที่เราเหลือ กินนะครับเราก็นำมาใส่ในกระมังแล้วก็เลี้ยงหนอนแมลงวันลายนะครับ ก็เป็นแหล่งโปรตีนชั้นดีนะครับและแหล่งโปรตีนสุดท้าย เป็นแหล่งที่ได้มาจากธรรมชาติเลยนะครับ สำหรับ แหล่งอาหารชนิดนี้ก็คือ ปลวกนั่นเองนะครับ ปลวกเราสามารถหาได้ก็คือปลวกเขาจะขึ้นมาเอง เราก็สามารถที่จะนำไปให้ไก่ของเรากินได้เลยนะครับก็เป็น ตัวที่เพิ่มโปรตีนให้กับไก่ของเรา ดีเยี่ยมเลยนะครับ และอีกวิธีหนึ่งก็คือการล่อปลวกขึ้นมานะครับ สำหรับวิธีนี้ถ้าใครสนใจอยากจะให้ผมทำคลิปก็คอมเมนต์มาได้นะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดูนะครับว่าล่อปลวกเราจะใช้วิธีแบบไหนในการล่อปลวกขึ้นมานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นการนำเสนอแหล่งอาหารทั้งหกแหล่งนะครับที่เราสามารถหาได้ง่ายๆนะครับแต่ก็ยังมีแหล่งอื่นอีกมากมายนะครับที่เราจะสามารถนำมาเลี้ยงไก่เพื่อลดต้นทุนของเราได้นะครับก็แล้วแต่พื้นที่หรือว่าสภาพภูมิประเทศของแต่ละที่นะครับว่าจะมีอาหารชนิดไหนให้ไก่ของเรากินนะครับ หรืออีกอย่างหนึ่งก็ง่ายๆเลยนะครับเราก็ทำเป็นสวนพวกนี้ทิ้งไว้นะครับ ให้หญ้าขึ้นรกๆเสร็จแล้วเราก็ ให้ไก่ของเราเข้ามากินได้นะครับแต่ตอนนี้นี่ผมผมก็ยังไม่ปล่อยไก่เข้ามานะครับ เดี๋ยวรอให้หญ้ามันขึ้นรกกว่านี้อีกสักหน่อยเดี๋ยวผมจะปล่อยไก่ให้เข้ามากินนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามและรับชมเป็นกำลังใจให้ด้วยดีมาตลอดนะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ